ล่าสุดเนี่ยมีคนที่เทรดนะครับจากแค่เงิน หนึ่งพัน บาทนะครับกลายเป็น หนึ่งแสนสามหมื่นหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์สหรัฐนะครับใช้เวลาแค่ หนึ่งวันเองนะซึ่งหลักการในการเทรดเนี่ยเป็นหลักการการ all in นะครับส่วนรายละเอียดในการเข้าไม้อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะว่าสิ่งที่คนที่เอาหลักการการ all in ไปเทรดในสนามจริงเนี่ยนะครับมองยังไงหรือว่าคิดยังไงนะเพราะว่าผมเพิ่งเห็นโพสต์มานะอันนี้ก็จะเป็นที่พี่พี่เทรดเดอร์เอามาลงในกลุ่มนะครับเป็นการ all in แค่ ห้า ครั้งนะครับใช้เวลาแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หนึ่ง นาทีแล้ว เก้า วิด้วยนะฮะเติบโตประมาณ สามแสนสี่หมื่นห้าพันห้าร้อย ดอลลาร์นะครับซึ่งถือว่าเป็นการเทรดที่ค่อนข้างโหดมากนะ ชุดนี้ก็เป็นพอร์ตเทรดนะครับก็ถ้าเราเช็คดูนะครับก็เติมไป หนึ่งพัน บาทนะครับหรือว่า สามสิบ ดอลลาร์นะเทรดครั้งที่หนึ่งเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งแปด หลอตนะครับที่ราคา สามศูนย์เก้าหกจุดหกศูนย์ นะครับแล้วก็ไปปิดที่ สามหนึ่งสองหนึ่งจุดหกศูนย์ นะครับถ้าเราสังเกตก็บวกอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ชุดนี้ใช้ R มากกว่า หนึ่งต่อสอง นะครับกรณีนี้นะครับบวกไปประมาณเกิน สิบ เท่าเลยนะ ชุดที่สองนะครับก็เมื่อ balance เพิ่มขึ้นนะครับเราก็สามารถที่เอาหลอตได้มากขึ้นใช่ไหม balance equity เพิ่มขึ้นนะครับบวกหลอตได้มากขึ้นก็จะเป็นอ่า หนึ่งจุดหก หลอตนะครับอันนี้ก็บวกอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับจากนั้นก็เป็น หนึ่งจุดหก หลอตนะครับเป็นฝั่ง buy นะ sell มีไม้เดียวนะช่วงนี้ทองเป็นเทรนด์ใช่ไหมออกฝั่ง buy ไปเนี่ยนะครับนะถือประมาณ สองพัน กว่าจุดใช่ไหมครับก็บวกประมาณ สามพันสองร้อย ดอลลาร์จากนั้นนะครับไม้ที่เป็น big lot เนี่ยผมเห็น สอง ไม้นะครับอันนี้ก็คือพอร์ตเนี่ยค่อนข้างที่จะเริ่มโตขึ้นแล้วนะครับอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ สี่พัน ดอลลาร์นะครับทีนี้พอ big lot เจ็ดจุดหกแปดเนี่ยนะครับชุดนี้ก็ถ้าเราสังเกตนะครับถืออยู่ประมาณ สี่พัน จุดเห็นไหมบวกประมาณ สามหมื่นเจ็ดร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับอันนี้ก็จะประมาณล้านหนึ่งแล้วจากนั้นก็ช็อตสุดท้ายนะครับก็คือ สามหนึ่งแปดแปดจุดสี่เก้า นะครับไป ที พี ที่ สามพันสองร้อยสี่จุดสี่เก้า นะครับ หกหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์เติม สามสิบ ดอลลาร์นะครับกำไร หนึ่งแสนสามพันหกร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับอันนี้สำหรับ setup ชุดแรกนะครับซึ่งผมมองว่าพี่เขาอธิบายไว้ดีมากเลยนะก็ใช้ R มากกว่า หนึ่งต่อสอง นะครับชุดนี้ก็ใช้ R ประมาณ หนึ่งต่อสิบห้า นะครับซึ่งสามารถทำได้ในกรณีที่เป็นเทรนด์มากๆนะครับอันนี้ก็ถ้าเราสังเกตนะครับก็มีราคาที่เบรกขึ้นมาใช่ไหมฮะแล้วก็จุด position ในการเข้านะครับก็จะเป็น โซน สามพันเก้าสิบหก แล้วก็ take profit นะครับที่ สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับตอนแรกเนี่ยก็พอร์ตสามสิบนะครับพอหลังจากนั้นก็กลายเป็นบวก สี่ร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นะครับตอนนี้ก็เป็น สี่ร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ขนาดล็อตก็อย่างนี้นะครับเอาพอร์ตหารด้วยระยะ เอส แอล นะครับก็จะกลายเป็นขนาดล็อตพอไม้ที่สองนะครับก็จะเป็นชุดออเดอร์ฝั่ง sell นะครับมองฝั่ง sell นะก็มีการ breakout นะครับเข้า position นะครับ เอส แอล ที่ high นะฮะจุดนี้ก็ลงมาแล้วก็โดนหน้าไม้ไหมการโดนหน้าไม้ก็บวกที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ ดอลลาร์นะครับก็รวมทุนเป็น หกร้อยสี่สิบ ดอลลาร์